เกียรติยศให้กับข้าพเจ้าในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอจะตั้งมั่นที่จะทำหน้าที่ให้สมกับเกียรติยศที่ทุกท่านมอบให้ในครั้งนี้
วันนี้เวลา 21:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์จรูญ ถาวรจักร อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนำนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ 38 แห่ง และนายกสภามหาวิทยาลัยสวนดุสิตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายครุยวิทยาฐานะ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 19 สาขารวม 39 ชุดดังนี้ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาพัฒนาสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนและสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการ วิชาเอกธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารและการพัฒนาชุมชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชายุทธศาสตร์การพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการบริหารการพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา นิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
เกียรติยศให้กับข้าพเจ้าในครั้งนี้นะคะแล้วก็ขอจะตั้งมั่นที่จะทำหน้าที่ให้สมกับเกียรติยศที่ทุกท่านมอบให้ในครั้งนี้
ก็ขอ กล่าวเสริมในฐานะที่เป็นคนกันเองมาแล้ว เป็นคนกันเองมากว่า 20 ปีแล้ว ก็ขอขอบใจที่ท่านมีความ เอ็นดูสมเด็จพระนางเจ้าแล้วก็ได้ ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ซึ่งทั้ง ข้าพเจ้าและสมเด็จพระนางเจ้าก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รักแล้วก็อบอุ่นกับพวกท่านมาเสมอก็มีความภูมิใจมากก็ขอ ขอบใจเสริมแทนสมเด็จพระนางเจ้าด้วย